สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวสถานที่สำคัญนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร นั่นคือวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นตุ๊กๆแล้วนะคะทาชิกำลังจะไปตุ๊กรถสองแถวขึ้นเลย ไป
เอาไว้ไปไหนครับ
ไป ทาชิไม่ยอมทิ้งไม้ คนละยี่สิบบาทนะคะ เออ อากาศดี เออ นี่ โอ้ วิวสวย เอ้ย ระวังระวังนะคะ
เย็บนะครับมาเย็บทั้งคืนเลย
นี่เราก็เข้ามาถึงพระถ้ำผาแด่นแล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราลดลง
นะเย็บทั้งคืนสอดแจ้ง หลังจากเย็บเสร็จท่านใดที่มาร่วมงานจุลกฐินวันนั้นเนี่ย
รถสิบล้อ เอ้ย รถสองแถวนะคะ
ท่านใดอยากจะมีบุญมีบารมีได้บุญเยอะๆ
บรรยากาศดีมากๆ ทาชิเห็นเฟิร์นไหม ต้นเฟิร์นแสดงถึงความชุ่มชื้น โอ้ มีต้นเหมือนสับปะรดเยอะเลย นี่ยายต้นไม้หลากหลายชนิด สวนเฟิร์น
ธนาสาธุด้วยกันเนี่ยก็เลยเป็น
อ่า อันนี้เป็นเหมือนต้นอะไรทาชิเหมือนสับปะรดไหม
บุญจุลกฐิน ที่เราเน้นเรื่องผ้า
อู้ สวยงามมาก
ผ้ากฐินที่จะเอามาถวายพระนี่แหละ
ไปทางนี้ต่อ
เอามาครองตนครองจีวรนี่แหละ
อืม
นะครับ ก็เป็นประเพณี
เหมือนเรามา ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะเหมือนเรามาอยู่ท่ามกลาง
ดั้งเดิมตั้งแต่พุทธกาล ทอดกฐิน นะครับทอดผ้ากฐินก็เน้นไปที่ผ้า
สวนพฤกษศาสตร์เลยเพื่อน
แต่มา หลายเรื่องก็
ๆนี่ทาชิดูน้ำตกเร็ว
มีการเป็นการทอด เป็นบุญกฐิน นะครับก็มีเรื่อง
โอ้ จัดสวนได้งดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆมีการสร้างน้ำตกจำลอง
เงินเรื่องทองเข้ามาด้วย ก็แล้วก็เย็บไป พัฒนาไปเรื่อย
ต้องระวังนะเดินดีๆ
ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ว่าในทางนี้
เอามาดูเร็วเลยชิ ระหว่างทางที่เราเดินเข้ามานะคะ เราก็มาชมน้ำตกจำลอง
ร่วม
นี่
มาตก
ผาแดนติ
ใช่คุณยาย วัดถ้ำผาแด่น
ผาแด่น
จังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง
ว่าจะมีชีวิตปัญหาหรือเปล่า
ตรงนี้ก็มีเต่าด้วยนะคะ ซึ่งวัดถ้ำผาแด่นก็จะอยู่ใกล้ๆกับ
อากาศหนาวใช้ได้เลยทีเดียว
เอ่อ พญาเต่างอยนะคะ
ว่าอยู่ในวัด
ห่างกันไม่ไกล
ก็เป็นเรื่องธรรมดา อากาศจะเย็นสบายสบายเลยขณะอากาศร้อน
เออ
อากาศประมาณ สองกิโล
อันนี้เป็น
นอกจากจะเป็นโรงครัวของฉันแล้ว
ศาลา
ก็ยังเป็นที่
ยาใจคนบุญนะคะ
นะดูแลรักษาต้นไม้
ผ้าตุงสวรรค์
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ไหนคะชิ อ๋อ อันนั้นเป็นเหมือน
ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาด้วยกันนะครับเราจะได้
นี่
พฤหัสบดี
ยายเขียนชื่อหนูภัย
นะที่น่าเป็นห่วงหนึ่งก็คือ
他是前ชื่อนี่
อ่ะ
วันที่หนึ่งพฤศจิก
อันนี้เราก็จะเขียน
เขาบอกว่าจะเปิดประเทศนะครับ
ชื่อตรงผ้าตุงนะคะ
เปิดประเทศต้อนรับสิบประเทศ
ผ้าตุงสวรรค์
ที่จะเดินทางเข้า
แล้วก็จะขึ้นไปสักการะหลวงปู่นะคะ
โลกนะครับ ที่อยู่ได้เฉพาะคนที่มีศีลมี เอาตัวไหนว่าเป็นศีลมาเป็นธรรมนะ
หลวงปู่จะเป็นภาพแกะสลัก
แต่ตายไปแล้ว
หินทรายนะคะบรรยากาศดีมาก
ศาสนาศาสนาตายไปกองเหมือนกันบอลมาไทยมองเห็นดวงอาทิตย์ดวงนี้
สลัก บรรยากาศดี
สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น
สวยงามมากนะคะ
นะฮะมองเห็นดวงอาทิตย์คนละดวงจรรอบโลก
ทาชิดูหลวงปู่
ก็มีดวงเดียวนี่แหละที่เราเห็นเขาเขาก็เห็นกับเราเห็นเหมือนกัน
ทาชิ
นั่นแหละเขาเลยบอกกัน แต่สวรรค์ของเขากับสวรรค์ของเรา
หินทรายแกะสลักนะคะเป็นรูปช้าง
อาจจะมองคนละมุม นะครับอาจจะมองคนละมุมแค่นั้นเองแต่เป้าหมายก็เหมือนกันนั่นแหละเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน
มีหลวงปู่ด้วย ใช่ ทาชิสวัสดีหลวงปู่เร็ว
ดวงจันทร์ดวงเดียวกัน คำสั่งมันโดดว่าได้
ตัวนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวยงามนะคะ
เออบัดผีไทยบัดโอ้เป็นผีปอบบัดผีไทยเนี่ยยิบหน้ายิบหลังแล่นไล่กันผีไทย
มีหลายดีไซน์
เป็นตาญาติเนาะเป็นความเชื่อมันอยู่ใกล้กัน
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ความเชื่อและความว่างมงายมันอยู่ใกล้กันมาก
นะโมโพธิสัตว์โตสาธุ
บางในความเชื่อนั้น ถ้าไม่มีใครไปแตะไปต้องไปกวนน้ำให้ขุ่น
สองสาม โอเค
เป็นเทวดา ขึ้นมา ดวงวิญญาณของอาจจะตายไปแล้วสมมติเป็นผีเป็นเปรต
จะไปสักการะพญานาคราชนะคะ ซึ่งจะเป็นพระพุทธรูป แล้วก็มีนาคปรก
จิ๊ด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 จิ้วเก่งมากเลย
นี่ทิ้งตรงนี้
ใช่
จะใช้ชีวิต
อืม อืม
อุพย
ทาชิอาทาชิก็โยนเหรียญใส่ตรงบาตรนั่นนะ โยนอะไรอัน ยายไปโยนนั่น เป็นรอยพระพุทธบาท ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะ พญานาคราช ฉัตรนาคปรกนะคะ เมืองสกลนคร บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ อู้ พาโนรามา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนหินนะคะ หินที่ยื่นออกมา ซึ่งก็จะคล้ายๆที่พม่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีแกะสลักหินทรายเป็น พระพุทธรูปนะคะ โอ้ อันนี้เป็นพญานาค เว้ยทาชิแอนยาย เดินมาเลย มีน้ำตกข้างบน แกะสลักพระพุทธรูป โอ้ บรรยากาศดีมาก มีน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกจำลอง อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นลานแกะสลัก มีพระพิฆเนศ แล้วก็มีหลวง มีพระพุทธรูป แต่ชี้ดูน้ำตกยาย ว้าว บรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฮะ ได้ยินเสียงน้ำตกจำลองนะคะ อากาศ อันนั้นคืออะไรนะชิ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆตามทางนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางก็เจอต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ มอส มอสเขียว อืม มอส เฟิร์น หรือต้นสับปะรด โอ้ เหมือนหลุดเข้ามาในป่าอเมซอนเลยนะคะเพื่อนๆ นิมมานนรดี ฮะ บรรยากาศดีมาก มีชายผ้าสีดานะคะ เป็นแหล่งศึกษาพฤกษศาสตร์ชั้นเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ เออ คุณยายได้นั่งแล้ว อันนี้เป็น เออ ดูชิ แล้วก็ได้ชมหินนะคะ แก้ว เป็นไงคุณยายมาเที่ยวสนุกไหม
สนุกมาก
อ๋อ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดี
วิวพาโนรามา
เป็นยาอะไรดูสิเป็นยาอะไร
หญ้าเทียม
ญาติ ญาติเพิ่นเอามาปลูก
ทางเดินนะคะ
อืม
วิว
ว่าแฮมยา ลูก
อ่า ชิ คุณสนุกไหม อ๋อ เดินลงไป บรรยากาศดีมาก
แล้วก็ขึ้นไปอีก
ๆ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เอ๊ะ เดินเข้ามาเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ สวย ยามา ทาชิ อันนี้มันเป็นต้น รก วิวสวยมากๆ โอ้ ต้นไม้เขียวขจีสุดๆ ทาชิมาเร็ว อ้าว คุณยายมาเร็ว คุณยาย
ไปเดินไป
เดินมาเลย
มามา
มีที่ให้เดินเยอะเลยแก อู้ ตัวนี้ใช่ต้นปลงหรือเปล่า ฮะ บรรยากาศดีมากๆ
แม่
ค่อยๆเดินมาทาชิ
อะไรนี่
พวกเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ ที่นี่ป่าอุดมสมบูรณ์มาก นี้จะเป็นจตุมหาราชิกา จตุ ยาย ดี ดีป่ะยาย อากาศดีเนาะ
ปัดมันเข้าไปที่
เดินได้สะดวก <coughs> นี่ยายหลวงปู่ ยายไปจุดธูปบ่ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสักการะพญาเต่านะคะ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ นี้เราก็เดินเข้าไป ชมสวนในสวนดาวดึงส์นะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ คุณยายเขียวขจี คุณยายเหนื่อยไหมคุณยาย เหนื่อยไหม
เขาก็จะเอาต้นนี้แล้ว
ฮะ ต้นใหญ่เนาะยาย อึก
ที่แม่เขาจะเอามาปลูก
อืม โอ้อันนี้เป็นประตูสวรรค์คุณยาย ขึ้นไปบนประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กนะคะ แข็งแรงมากเพื่อนๆ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ลงไปใส่พวกคุณ
พูนสกลยาย อำเภอเมืองสกลนคร
โอ้ สกลนคร
ใช่แล้ว
อ้าว โอ้ยกล้วยก็จะไม่งามเนาะ
ตรงนั้นกำลังสร้างศาลาวัดนะคะ
กล้วยงามงาม
นี่ทางไปพญาเต่าภูผาแด่น
ทางไปพญาเต่า
บริเวณนี้ก็จะเป็น ศาลาการประเรียนนะคะ ซึ่ง ใช้ต้นไม้ รูปทรงแปลกๆในการทำเป็นเสานะคะ ทาชิ นี่ยายเข้ามาดูต้นไม้รูปทรงแปลกๆ หลวงปู่ ก็จะเข้าไปสักการะ พระพุทธชัยราชานะคะ พระพุทธชัยราชาก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคราชนะคะ
เดี๋ยว อ้าว
อืม วางไว้ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็กราบเหมือนยายยกมือไหว้
กราบกราบลูกกราบลุง
โอเคครับ
กราบลงสามครั้งหนึ่ง สอง